หมอปอเทพญาณมีสีกระเป๋ามงคลเสริมเฮงสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากคนเกิดทั้ง เจ็ด วันกันค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์สีมงคลในปีหน้า คือชมพูบานเย็นเขียว ทองดำนะคะ สามารถใช้เป็นกระเป๋าเดินทางกระเป๋าทำงานกระเป๋าสตางค์ได้เลยค่ะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ใช้กระเป๋าสีขาว เขียว ทองดำม่วงแก่ฟ้าน้ำเงินนะคะ ได้ทุกเฉดจะเป็นอ่อนหรือเข้มของฟ้าน้ำเงินแบบนั้นก็ได้เลยค่ะ คนเกิดวันอังคารใช้สีแดง แดงเลือดนก เขียวทองดำค่ะ คนเกิดวันพุธใช้สีเหลือง สีแทน น้ำตาล ส้ม เขียว ทอง ดำ แถมสีดำเนี่ยนะคะ ส่งเสริมเรื่องการมีคู่ครองอีกด้วยค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ใช้สีขาว แดง เขียว ทอง เหลือง สีแทน น้ำตาล ส้ม ดำค่ะ คนเกิดวันศุกร์ใช้สีฟ้า น้ำเงิน กรมท่า ขาว ไข่มุก เขียว ทองค่ะ และคนเกิดวันเสาร์ใช้สีบรอนซ์ทอง เขียว ขาว แดง ฟ้า น้ำเงิน เหลือง สีแทน น้ำตาล และส้มค่ะ ขอให้ทุกท่านที่กำลังจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์กระเป๋าทำงานกระเป๋าเดินทางต่างๆนะคะ ให้โชคดีมีชัยรับทรัพย์รับโชคเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทั้งปีเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่องราวสายมูในช่องหมอปอเทพญาณนะคะ